สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีมงาน tdedstarsoccer กันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับวิเคราะห์ใน part นี้เราก็ยังคงอยู่กับศึกฟุตบอลโลก 2022 คู่ระหว่างทีมชาติอังกฤษ พบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา ที่สนามอัล เบย์ท สเตเดียม โดยถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง True Sport 2 ในวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน เวลาตี 2 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย อันดับแรกเราไปดูผลประกอบการ 5 เกมย้อนหลังของแต่ละทีมกันก่อนนะครับสำหรับด้านทีมชาติอังกฤษก็ชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 2 นัด ส่วนทางทีมชาติสหรัฐอเมริกาก็ชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ 1 นัด ขณะที่สถิติการเจอกัน 5 นัดหลังก็เป็นทางทีมชาติอังกฤษที่เอาชนะไปถึง 4 นัด และเสมอกัน 1 นัด มาดูกันต่อที่ด้านความเคลื่อนไหวก่อนเกมกันครับ ภายใต้การนำทัพของกุนซือแกเรต เซาเกต หลังประเดิมนัดแรกด้วยการถล่มอิหร่านไป 6-2 แต่ก็ต้องพบกับข่าวร้ายเมื่อแฮร์รี่เคนกัปตันทีมอาจพลาดลงสนามในนัดที่ 2 ที่จะพบกับสหรัฐอเมริกาในวันศุกร์นี้ โดยสื่ออังกฤษไม่ว่าจะเป็นแอตเลติก การ์เดียน และ BBC ต่างรายงานตรงกันว่าแฮร์รี่เคนต้องเข้ารับการสแกนที่ข้อเท้าขวา ซึ่งเจ็บจากนัดแรกจนต้องเปลี่ยนตัวออก แม้ว่าหลังเกมนั้นแกเรต เซาเกตจะยืนยันว่าไม่ได้เป็นอะไรมากก็ตาม แต่ล่าสุดอาจต้องลุ้นกันก่อนเกมจะเริ่ม รวมทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์กับไคลวอลเกอร์2กองหลังที่ต้องลุ้นอีกทีเช่นกัน ส่วนคัลลัมวิลสันที่ได้ลงเป็นตัวสำรองในเกมอิหร่านก็ไม่ได้ลงซ้อมในเซสซั่นล่าสุดอย่างไม่ทราบสาเหตุ ในขณะที่แท็กติกอาจปรับในแนวรุกที่น่าจะให้โอกาสฟิลโฟเดนลงเป็น 11 คนแรกแทนราฮิมสเตอร์ลิงก่อน ขณะที่ด้านแผนการจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ 3-4-3 โดยผู้รักษาประตูวางนิกโป๊ปลงเฝ้า แนวรับใช้จอห์นสโตน เอริกไดเออร์ และแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงทำหน้าที่ ส่วนเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน จูดเบลลิงแฮม ดีแคนไลท์และลูกชอจะคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลาง และให้ฟิลโฟเดน แฮร์รี่แคน และบูกาโยซาก้าลงเป็น3สายแดนหน้าล่าตะข่ายร่วมกัน ส่วนด้านความเคลื่อนไหวทีมชาติสหรัฐอเมริกา หลังพลาดเก็บ 3 แต้มไปอย่างน่าเสียดายในเกมนัดแรก เมื่อโดนทีมชาติเวลส์ได้จุดโทษจากจังหวะที่แกเรตเบลโดนวอลเกอร์ซิมเมอร์มันทำฟาวล์และเป็นเจ้าตัวที่รับหน้าที่สังหารจนตีเสมอได้สำเร็จ ส่วนความพร้อมในเกมนี้ไร้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนมาจากเกมแรก จึงพร้อมจัดทัพผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนาม ซึ่งก็ไม่แตกต่างจากเกมแรกเท่าไหร่ ขณะที่การจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ 4-3-3 โดยผู้รักษาประตูวางแมตต์เทอร์เนอร์ลงเฝ้า แนวรับใช้เซจินโยเดส วอลเกอร์ซิมเมอร์มัน ทิมเลียน และแอนโทนีโรบินสันลงทำหน้าที่ ส่วนเวสตันแมคเคนนี่ ไทเลอร์อดัม และยูนุสมูซาจะคอยปักหลักในแดนกลาง และให้ติโมธีเวอาร์ จอร์จซาเจน และคริสเตียนพูลิซิตลงเป็น3สายแดนหน้าล่าตะข่ายร่วมกัน สำหรับทัศนะก่อนเกมในคู่นี้ ด้านทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษก็มาแบบเหนือชั้นเลยทีเดียวในเกมที่ถล่มเอาชนะอิหร่าน ทั้งที่โดนคู่แข่งแพ็กเกมรับมาอย่างเหนียวแน่น แต่ก็โดนยิงไปถึง 6 ประตู ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในเกมรุกที่เปลี่ยนใครลงมาก็ยิงประตูได้หมด แต่ยังไงเกมนี้ก็ขอภาวนาให้แฮร์รี่เคนผ่านความฟิตได้ลงเป็นคีย์แมนคนสำคัญเอาไว้ก่อน เนื่องจากเกมแรกเขาคือตัวเดินเกมชั้นดี ซึ่งก็มีส่วนร่วมกับ 3 ประตูและทำได้ถึง 2 แอสซิสต์หากมีเขาลงเล่นก็สบายใจได้หน่อยว่าเขาจะช่วยให้อังกฤษเก็บชัยเหนือสหรัฐได้แบบยิงทะลุเรทได้ไม่ยาก และเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แล้ว แนะนำอยู่ต่อทัพสิงโตคำรามรอลุ้นรับทรัพย์ได้นอน สำหรับราคาบอลอย่างเป็นทางการ อังกฤษต่อ 1 ลูก ฟันธงอังกฤษชนะ 3-0 ความมั่นใจ 1% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ